สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Brush Cutter Story นะครับ สำหรับวันนี้ แอดมินก็จะมานำเสนอการประกอบเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้า Zenoah G ห้า C นะครับ ซึ่งเดิมที Zenoah G ห้า C ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอยนะครับ แล้วก็เป็นถังบนนะครับ แต่ วันนี้แอดมินก็จะทำการแปลงเป็นคาร์บูเรเตอร์เลื่อยยนต์นะครับ แล้วก็ ใช้ถังล่างนะครับ ก็คือจะต้องมีการกลับ กลับชุดเสื้อสูบ ท่อไอเสียแล้วก็กลับด้านลูกสูบนะครับ ซึ่ง ลูกสูบตัวนี้นะครับ ปกติปากแหวนเนี่ยนะครับ จะหัน ไปทางท่อไอเสียนะครับ ก็คือ อยู่ทางฝั่งท่อไอเสียนะครับ ก็เราก็มาทำการกลับ ด้านลูกสูบก่อนนะครับ อันนี้เราก็ทำการกลับด้านลูกสูบ เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่ สลักลูกสูบก็จะใส่กิ๊บล็อกนะครับ จากนั้นก็ จะทำการใส่ลูกปืนข้อนะครับ ก็ชโลมน้ำมันหล่อลื่นนิดนึงนะครับ ที่เบ้าลูกปืนนะครับ เวลาใส่ก็จะได้ใส่ ง่ายๆนะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ จะมีข้อต่อนะครับ ข้อต่อท่อ ซึ่งแอดมินก็ทำการเจาะนะครับเจาะด้วยดอกสว่านสามมิลนะครับ แล้วก็ทำการตะไบ รูขยายนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ใส่ข้อต่อท่อแวคคัมได้พอดีนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ทำการตอกลูกปืน ใส่เข้ากับแคร้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ทำการประกอบข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ประกอบแข้งนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการประกอบซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ก็อย่าลืมทาจาระบีนะครับในซีล แล้วก็ใส่ จาระบีเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ช่วย หล่อลื่น ซีลนะครับ ปากซีลในระยะยาวนะครับ ซีลของเราจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ประเก็นตีนเสื้อนะครับ แล้วก็จะทำการประกอบ เสื้อสูบนะครับ ซึ่งสำหรับเสื้อตัวนี้ก็ มีขนาด ไอ ดี สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวนี้ปากแหวนก็จะอยู่ทางด้านฝั่งไอเสียนะครับ สำหรับน็อตยึดเสื้อสูบก็จะเป็นขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมี แหวนสปริง แล้วก็แหวนอีแปะรองด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลิ่มนะครับ ลิ่มของพัดลมนะครับ ก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องทองขาวนะครับ ก็จานไฟก็จะแยกชิ้นกับพัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็ใส่หัวเทียนปลอมนะครับ เพื่อที่ทำการล็อกลูกสูบไม่ให้หมุนนะครับ ในขณะที่เราจะทำการ ขัน น็อตยึด พัดลมให้ให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ประกอบครอบพัดลมนะครับ หรือว่าฝาหลังเครื่องนะครับ ก็ยึดน็อตไว้แค่สองตัวก่อนนะครับ เพราะว่าน็อตสองตัวล่างเดี๋ยวเราจะต้องยึด ถังน้ำมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการประกอบชุดทองขาวกับชุดคอยนะครับ คอยจุดระเบิด ก็สำหรับชุดทองขาวนะครับ ก็ทำการ ขัดหน้าทองขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากประกอบเสร็จเราก็จะทำการตั้งนะครับ ตั้งหน้าทองขาวนะครับ ตั้งจังหวะจุดระเบิดครับ ในการใส่ ชุดทองขาวก็ต้องจัดระเบียบสายไฟ ให้ดีนะครับ ก็ทำการยึดสกรูเข้ากับแคลงนะครับ ตรวจสอบนะครับว่าสายไฟเราถูกหนีบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าสายไฟถูกหนีบ ก็จะมีปัญหานะครับ ทำการหยอดน้ำมันหล่อลื่นที่สักหลาดนิดนึงนะครับ เพราะน้ำมันหล่อลื่นก็จะช่วยทำหน้าที่หล่อลื่น ลูกเบี้ยวนะครับ ทำให้ขาของ กระเดื่องทองขาวนะครับไม่ไม่สึก นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็ค mark นะครับ mark ตัวนี้จะเป็น mark จังหวะจุดระเบิดนะครับ แล้วก็ mark ที่ crank นะครับ โดยส่วนมาก เครื่องบางรุ่นก็จะมีตัวอักษร F นะครับ F ก็คือจังหวะจุดระเบิดนะครับ firing นะครับ แต่ว่าเครื่องรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีตัวอักษรบอกนะครับ ก็จะมีแค่ mark ให้ดูเฉยๆนะครับ สำหรับ mark จังหวะจุดระเบิดก็จะอยู่ ก่อน จังหวะที่ลูกสูบขึ้นศูนย์ไตบนนะครับ ก็คือ Top Dead Center อยู่ประมาณประมาณ สิบสี่ องศานะครับ เราใส่จานไฟเข้าไปแล้วก็ลองหมุนดูนะครับหมุนหมุนมาให้ mark ตรงกันนะครับ อันนี้ผมจะเช็คดูว่ามันอยู่จังหวะไหนนะครับ อันนี้จะเป็นจังหวะศูนย์ใต้บนนะครับ ศูนย์ใต้บน แต่ว่าเราไม่เอาศูนย์ใต้บนนะครับ เราจะงอเอาจังหวะ จุดระเบิดนะครับ ก่อนศูนย์ใต้บน หลังจากนั้นเราก็แกะ จานไฟออกนะครับ แล้วก็ ทำการตั้งนะครับ ตั้ง หน้าทองขาวนะครับ ให้เป็น จังหวะกำลังเปิดนะครับ ก็คลายน็อตล็อกนะครับ คลายน็อตล็อกแล้วก็ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ในการขยับ ให้ทองขาว ปิดหรือเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขยับให้เป็นจังหวะเริ่มเปิดนะครับ ก็คือเปิดนิดเดียวนะครับ เปิดนิดเดียว แอดมินก็จะใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟฉายนะครับ ในการส่องดูนะครับว่า ว่ามีช่องว่างระหว่างหน้าทองขาวหรือยังนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เครื่องมือหรือว่า feeler gauge ในการวัด gap นะครับ ก็แค่ใช้สายตาในการมองกับ ดูเงานะครับ ดูแสง ถ้ามองเห็นแสงลอด หรือว่าเกิดช่องว่างที่ ที่หน้าทองขาวก็เป็นอันใช้ได้ครับ ก็แสดงว่าหน้าทองขาวเราเริ่มเปิดแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ ต้องการดูคลิป ละเอียดนะครับ ในการตั้งหน้าทองขาวก็ คลิกลิงก์ ที่มุมจอด้านขวามือได้นะครับ ผมเคยทำคลิปอย่างละเอียดลงไว้นะครับ พอเราขันน็อตล็อก ให้แน่นแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูหน้าทองขาวอีกทีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตอนที่เราขันน็อตเนี่ย ระยะ หรือว่าช่องว่างเนี่ยก็อาจจะถูกปิดลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาโม่ไฟนะครับ หรือว่าจานไฟนะครับ มาใส่ นะครับ ก็ลองเทส ดูนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็มีไฟไฟออกปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบชุดจานสตาร์ทนะครับ ก็ทำการล็อกหัวลูกสูบไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการขันจานสตาร์ทให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบ ชุดลานดึงนะครับ ก็ถอดหัวเทียนปลอมออกนะครับ แล้วก็ลองดึงดูนะครับ ว่าลานเกาะดีหรือเปล่านะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะทำการประกอบไฟเบอร์คาบูนะครับ ซึ่งไฟเบอร์คาบูตัวนี้ก็จะเป็นของ คาบูเลเตอร์ เลื่อยยนต์นะครับ ก็ทำการเจาะนะครับ เจาะแล้วก็ต่อท่อนะครับ ท่อแวคคัม เนี่ยนะครับ ท่อใสๆนี้ก็จะเป็นท่อแวคคัมนะครับ เพราะว่าเสื้อรุ่นนี้จะไม่มี จะไม่มีรูนะครับ ไม่มีรูแวคคัมนะครับ ก็ถ้าจะใช้คาบูผ้าปั๊มก็ต้องเจาะเอา แวคคัมนะครับ จากแคลงนะครับ โดยตรง ในส่วนของฝาครอบเสื้อนะครับ ก็จะทำการยึด เหล็กสำหรับเอาไว้จับสายคันเร่งด้วยนะครับ ตัวนี้ที่จริงก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ถ้าเป็นเครื่องลักษณะเดิมก็เสื้อสูบจะอยู่ด้านล่างถังน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับ ชิ้นส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ แต่ว่าผมเอามาใส่เพราะว่าต้องการทำเป็นมือจับนะครับ เอาไว้จับเครื่องหิ้วได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบท่อไอเสียนะครับ ก็เป็นท่อไอเสียทรงโบราณนะครับ ทรงแคปซูล ที่จริงเราอาจจะต้องทำการประกอบท่อไอเสียก่อนประกอบฝาหลังนะครับ หรือว่าฝาครอบเสื้อนะครับ เพื่อที่จะได้ไขน็อตได้สะดวกนะครับ ไขน็อตยึดท่อไอเสียได้สะดวก หลังจากนั้นเราก็ประกอบเหล็กกันร้อนนะครับ ก็มีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะทำการประกอบถังน้ำมันนะครับ ซึ่งถังน้ำมันนี้ก็เป็นถังน้ำมันของ เอฟโก หรือว่า Olimax นะครับ ก็มาดัดแปลงขายึดเข้ากับแคลงของ Zenoah G ห้า C นะครับหลังจากนั้นก็ใส่หัวเทียนให้เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ซึ่งคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ลักษณะเลื่อยยนต์นะครับ คาร์บูเรเตอร์ปีกผีเสื้อนะครับ แต่ว่ามีลูกยางแยกอยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ของ Honda ยู เอ็ม เค สี่สิบ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปลองสตาร์ทดูนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอการประกอบ Zenoah G ห้า C ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะ นำไปทดสอบตัดหญ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ